สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กนะคะ เป็นเจ้าของกิจการร้านเทพพรคาไม้นะคะวันนี้ แล้วก็เป็นสมาชิกของแอป youpik ค่ะ เป็นรายได้เสริมที่เราจะมาแนะนำอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้มาช็อปมาใช้จากแอปนี้นะคะ เพราะว่าสินค้าแต่ละตัวเป็นสินค้าที่แบบดีแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็น ที ที Oil นะคะ ตัวนี้ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ นี่จากในแอปเห็นไหมคะ อาจจะมันแสงไม่ค่อยได้ มันก็ไม่ค่อยเห็นนะ ตัวนี้นะคะ เป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ Cleansing Micellar ล้างเครื่องสำอางขจัดสิ่งสกปรก ตัวนี้ใช้แบบพอใช้ดีนะนะ ก็อยากจะแนะนำต่อนะคะ เป็นแบรนด์ Herb Minerality ลดลดอาการของสิวอักเสบนะคะ และกำจัดสิ่งสกปรกจากฝุ่นมลภาวะ ยับยั้งการสะสมแบคทีเรีย พวกที่เกิดให้เกิดเป็นสิวค่ะ เคลียร์รูขุมขนอย่างล้ำลึก ลดอาการอุดตันนะคะของสิว ลดความมันหน้าสะอาดกระจ่างใส ลดเมคอัพ ลดคราบเครื่องสำอางหมดจด ลดความมันบนใบหน้าค่ะ ตัวนี้ไม่มีอ่าไม่มีสิวอักเสบขึ้นใหม่ กำจัดคราบฝุ่นมลภาวะผิวได้ดี มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใช่กลิ่นแบบกลิ่นหอมมาก ใช้แบบเหมือนอโรมา มันเหมือน พอเราได้กลิ่นมันเหมือนว่า เออ สมุนไพรอ่อนๆเงี้ยค่ะ มันชอบ ชอบมาก อ่า พวกนี้เป็นแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้ปราศจากน้ำหอม ลดการอุดตัน ลดความมันบนใบหน้านะคะ ลดการสะสมของเชื้อสิว ตัวนี้ ใช้มาสักพักอะดี อันไหนที่ใช้ดีเราจะมารีวิวให้ ให้ดูนะคะว่ามันใช้ดีจริงๆ และมันคุ้มค่า เราซื้อจากแอป youpik คือมันถูกค่ะ แล้วเราก็ได้ cashback กลับมานะคะ ตัวนี้ได้กี่บาท เดี๋ยวดูซิอาจจะได้ไม่เยอะค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ส่งสินค้าเอง แล้วเราก็ไม่ได้แพ็คสินค้านะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ ตัวนี้ได้มา ยี่สิบเอ็ดบาทสิบแปด สตางค์นะคะ แล้วก็ youpik จะโอนเข้าบัญชีเรานะ พุธหน้าอย่างเงี้ย สมมติว่าเราซื้อชุดนี้หรือว่าเพื่อนมาซื้อใน อ่า ที่ตามที่เราส่งไปให้ตามลิงก์นะคะ เราก็จะได้ cashback ตรงนี้ด้วยค่ะตัวนี้ก็เป็นรายได้พิเศษที่เราอยากจะแนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่แบบอยากหารายได้เสริม คือไม่อยากลงทุนอ่ะ คือไม่อยากแพ็ค ไม่อยากส่ง ขี้เกียจ คือเป็นเป็นคนแบบนี้ค่ะ ก็เลยมาเลือกทำ youpik ค่ะ แล้วก็ชอบใช้สินค้าชอบช็อป ช็อปออนไลน์ค่ะ ช็อปทุกอย่าง แต่ตัวนี้คือว่า พอมันช็อปแล้วมันได้เงินคืนเงี้ย มันก็คุ้มสำหรับเรานะคะ เราต้องดูสินค้าตัวไหนว่าจะมีรีวิวค่ะ ถ้าเราเอาสินค้าในแอปมาขายเนี่ย ไม่ใช่เราจะขายได้ทุกอย่าง แต่เราต้องดูว่ารีวิวสินค้าเป็นยังไง คนใช้เป็นยังไงนะคะ ว่าเขาใช้ดีไหม ไม่ใช่ว่าเราจะมาขายเองมั่วๆ แล้วก็แบบมันโดนตำหนิจากลูกค้ามาค่ะ ตัวนี้รีวิวคือใช้ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวรีวิวจะลงมาให้เราดูเยอะเลยค่ะ ทุกคนจะให้ห้าดาวหมดเลย คือสินค้าแต่ละตัวถ้าแบบมันมันรีวิวดีเราก็จะลงขายค่ะ เราก็จะมาแนะนำแล้วมาจะบอกว่า เราควรใช้สินค้าแบบไหน ไม่ใช่ว่าสินค้าในเนี้ยจะดีทุกตัวนะคะ เราต้องคอยดูว่าสินค้ามีเยอะมากๆค่ะ ตอนนี้ก็มีลงมา ห้าแสนกว่ารายการแล้วนะคะ ก็จะมีลงเรื่อยๆน่าจะเป็นล้านรายการ แต่ก็โหลดไว้เถอะค่ะ เพราะว่ามันมันก็คุ้มสำหรับเรานะ เพราะว่ามันมีช่วงดีลเด็ดของสินค้านะคะ สินค้าดีลเด็ดจะมีทุกวันลดทุกวันค่ะ แล้วก็มีสินค้าหนึ่งบาทเนี่ย กดทันก็ซื้อเลย <laughs> แต่ส่วนมากจะกดไม่ทันค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยไว แล้วก็ไม่ค่อยว่างมากดค่ะ ดีลเด็ดนะคะ จะมีดีลเด็ดนี่ลงแบบ สินค้าลงจากปกติเยอะมาก คือจะลดจะมีลดทุกวัน มีพวกปากกาลบได้เนี่ยอะไรเงี้ยนี่นี่ลงมาเยอะไหมแค่ ด้ามละสี่บาทพวกเนี้ย ก็มีโทรศัพท์มือถือค่ะพวกนี้ มือถือก็มีนะคะตัวนี้พันสามเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ตัวนี้หกหน้าจอใหญ่หกนิ้ว เนี่ยวันนี้มันลงมาเยอะเลย สินค้าลงเป็นวันๆนะคะ เราต้องช็อปให้ทันค่ะ ถ้าอยากได้ของถูกและคุ้ม เราต้องมาช็อปตรงดีลเด็ดเนี่ยค่ะ สินค้าเลิศมาก ต้องฉลาดช็อปนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแค่อยากแนะนำให้คุณมาช็อปนี่แบบว่าของแพงหรือว่าเราจะต้องเอาเงินเอากำไรจากคุณหรืออะไรเงี้ย แต่เพียงแต่ว่าอยากแนะนำไอ้สิ่งที่ดีๆให้ให้มันได้คุ้มค่ากับคุณนะคะ เพราะว่ามันก็ มันช่วยคุณ ไม่ต้องไปเสียเปรียบซื้อของแพงอะไรเงี้ย เพราะบางอย่างมันไม่ได้แพงแล้วเราก็สามารถที่ ซื้อได้แล้วก็สามารถมาทำกำไรได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าจากต่างประเทศ บางทีของบางตัวจากต่างประเทศเราก็จะไม่ค่อยช็อปมาค่ะ เพราะว่าเราสนับสนุนคนไทยนะคะ เราก็จะเลือกสินค้าของคนไทย คนไทยมาขายเยอะมาก สินค้าแบรนด์ไทยพวกเนี้ย แล้วเราก็จะช่วยคนไทยมีรายได้ค่ะ เพราะว่าแอป youpik นี่ช่วยคนมีรายได้เยอะมาก แล้วก็ช่วยให้คนที่ตกงานหรือไม่มีงานทำ หรือพวกขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถไปสมัครได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีรถส่วนตัวเนี่ยก็สามารถมา มาส่งสินค้าให้กับแอปได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะขาดอยู่นะ ขาดแบบคนส่งส่งไม่พอ เพราะว่าลูกค้าเยอะมากค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ